พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ที่สำนักงานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
คำว่าปสาทะหมายความถึงรูปที่มีลักษณะใสพิเศษสามารถกระทบอารมณ์ เช่นจักขุปสาทะนี่ค่ะ ไม่มีใครมองเห็นเลยนะคะ แต่มีลักษณะพิเศษที่สามารถกระทบสิ่งที่ปรากฏทางตา หทัยวัตถุไม่ใช่ปสาทรูป ไม่สามารถที่จะกระทบกับสีเสียงกลิ่นรสใดๆได้เลย เพราะเหตุว่าไม่ใช่รูปที่มีลักษณะพิเศษที่จะกระทบ เพราะฉะนั้นในบรรดารูปทั้งหมดนะคะที่ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีรูปที่เป็นปสาทะนะคะที่มีลักษณะพิเศษที่สามารถจะกระทบกับรูปสีเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเพียงห้ารูป ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยไม่มีปสาทรูปเลย จึงไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ทั้งๆที่มีสิ่งที่กระทบสัมผัส แต่เมื่อไม่มีกายปสาทรูปก็ไม่มีจิตที่เกิดขึ้นรู้ฉันใดนะคะ หทัยรูปไม่ใช่ปสาทรูป เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะกระทบกับรูปหนึ่งรูปใดได้เลย นอกจากเป็นที่เกิดของจิตเท่านั้น
เพราะฉะนั้นจิตที่ท่านอาจารย์กำลังกล่าวถึงคือปัญจทวาราวชนะจิตเนี่ย อาศัยหทัยวัตถุแต่เวลาจะเกิดต้องอาศัยปัญจทวารตรงนี้จะใช่ไหมครับ
เพราะเหตุว่าอารมณ์กระทบทวารหนึ่งทวารใด ในห้าทวาร ปัญจทวาราวชนะจิตจึงเกิดได้
นะ
ถ้าไม่มีอารมณ์กระทบอยู่ดีๆ ปัญจทวาราวชนะจิตจะเกิดได้ยังไง ก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่จิตประเภทหนึ่งประเภทใดจะเกิดเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีปัจจัยที่เหมาะสม แต่ละขณะด้วย
หมายถึงที่เกิดก็อย่างหนึ่ง
ทางรู้อารมณ์
ทางรู้ก็อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ เพราะว่าจิตต้องเกิดขึ้นรู้อารมณ์ ถ้าจิตนั้นไม่ได้รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดในหกทางก็เป็นภวังค์ดำรงภพชาติ
ขอบพระคุณ เพราะฉะนั้นต้องแยกคำว่าวัตถุที่เกิดกับทวาร
ทวารค่ะ
ที่ท่านอาจารย์กำลังกล่าวครับ
ถูกต้องค่ะ ถ้าได้ยินคำว่าภวังคจลนะนี่เริ่มแล้วนะคะ ที่จะไม่ใช่ภวังค์ที่จะรู้อารมณ์อื่นที่ไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์พอได้ยินคำว่าภวังคุปเฉทะรู้แน่นอนเลยภวังค์จะเกิดต่อไปไม่ได้ ต่อจากนั้นต้องเป็นจิตที่รู้อารมณ์อื่น ทางหนึ่งทางใดในหกทาง แต่ถ้าได้ยินคำว่ามโนทวาราวัชนะต้องเป็นทางใจทางเดียว จะไปเป็นทางอื่นไม่ได้เลย หรือว่าเวลาที่เป็นชวนะแรกนะคะ ของทุกภพทุกชาติไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ไม่ใช่โมหะมูลจิตค่ะ เป็นโลภะมูลจิต
เป็น โลภะมูลจิต
ติดข้องทันที เพียงแค่รู้สึกตัวทางใจเนี่ยนะคะ เกิดรู้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็คือพอใจยินดีในภพนั้นในความเป็นอย่างนั้น
ก็
ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้
น่ากลุ้มใจนะน่าเสียใจ มีจิตแต่ไม่รู้จักจิตเลย
ก็ศึกษา
ไปไหนก็ไปด้วยจิต
ก็ศึกษาค่ะก็เกิดปัญญาก็สะสมความรู้ความเห็นถูกเพราะเหตุว่าถ้าไม่มีปัญญาแล้วนะคะก็เป็นไปในทางฝ่ายอกุศลมาก เพราะว่าไม่มีปัญญาที่จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรเจริญควรอบรม
ครับผมก็ต้องขอเวลาหน่อยครับ
แต่ทราบแล้วนะคะว่าหลังจากมโนทวาราวัชนะจิตแล้วก็ในชาติทุกชาติที่เกิดขึ้นนะคะ วิถีจิตแรกต้องเป็นทางใจและก็ต้องเป็นโลภะมูลจิตด้วย
ครับ
ถ้าเกิดอีกก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะหลังจากที่เป็นภวังค์ภวังคจลนะภวังคุปเฉทะมโนทวาราวัชนะจิตและก็เป็นโลภะมูลจิต ก่อนอกุศลประเภทอื่น
ไอ้นะครับ แม้แต่รูปพรหมหรืออรูปพรหมก็ยังเป็นโลภะนะ
ไม่เว้นเลย
ไม่
ค่ะ น่ากลัวไหมคะโลภะ ตามสนิทนะคะคืนนี้ก่อนจะหลับคิดถึงอะไร ถ้าไม่โกรธใครยังไม่ขุ่นเคืองผูกไว้นะคะส่วนใหญ่จะคิดถึงอะไรคะ เป็นโลภะนะคะตื่นมาก็ อีกแล้วค่ะ แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งตั้งเท่าไหร่ แล้วก็จะไปหมดกิเลสรู้แจ้งอริยสัจธรรมโดยไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงซึ่งเป็นนามธรรมและรูปธรรมไม่ได้ต้องรู้ตามความเป็นจริง
เห็นคุณวรศักดิ์นึกถึงคำถามได้ เหมือนวันก่อนที่คุณวรศักดิ์บอกว่าเหมือนกับเราบังคับจิตได้ ตรงนี้ก็ดูทางโลกเขาเหมือนกับบังคับเขาได้เขาก็บังคับได้อย่างเขาบังคับให้เขาเรียน หมอก็สำเร็จเรียน วิชาอะไรก็สำเร็จ
ค่ะ ถ้าศึกษาธรรมะแล้วนะคะ
นึกถึง
ถามได้ง่ายคำเดียวว่าจิตไหนบังคับอะไร
ก็ไม่ได้นะทีนี้นึกถึงคำพูดของคุณวรศักดิ์เลยก็เป็นคำถามที่ชาวโลกเขาคิดว่าบังคับจิตได้
ค่ะ
เหมือนบังคับให้ ไปออกศึกไปทำสงคราม
ค่ะจิตหนึ่งขณะเกิดแล้วก็ดับ ใครบังคับจิตนั้นได้ที่เกิดแล้วดับ เพราะฉะนั้นตอบจากนี้ไปอีกก็จะได้รู้ว่าจิตแต่ละประเภทนั่นแหละทำกิจอะไรเช่นปฏิสนธิจิตโดยชาติเป็นวิบากโดยกิจทำกิจสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อนหมายความว่าจิตใดก็ตามซึ่งเกิดต่อจากจุติจิตจิตนั้นต้องทำปฏิสนธิกิจคือทำกิจสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน และเวลาที่ใช้คำว่าภวังค์ก็หมายความว่าจิตหรือมโนนั่นแหละนะคะทำภวังคกิจคือดำรงภพชาติอย่างไรคือยังไม่เห็นยังไม่ได้ยินยังไม่ได้กลิ่นยังไม่ลิ้มรสยังไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสยังไม่คิดนึกยังไม่ตายด้วย ตายไม่ได้นะคะต้องเป็นอย่างนี้ไปนะคะเพื่อที่จิตซึ่งเป็นผลของกรรมจะเกิดขึ้นรับผลของกรรมคือเห็นทางตาได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูกลิ้มรสทางลิ้นรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายพวกนี้เป็นผลของกรรม ต้องได้รับผลของกรรมอื่นไม่ใช่เกิดมาเป็นภวังค์แล้วก็ตาย กรรมให้ผลทางตาหูจมูกลิ้นกาย เพราะฉะนั้นก็จะทราบว่าขณะใดที่ได้ยินคำว่าภวังค์เป็นกิจของจิตนะคะ ซึ่งดำรงภพชาติ แต่พอได้ยินคำว่ามโนทวาราวัชนะจิตจะเป็นภวังค์ไม่ได้แล้ว แต่เป็นวิถีจิตแรกทางใจ เพราะว่าวิถีจิตหมายความว่าเปลี่ยนสภาพจากภวังคจิตเป็นจิตที่ทำหน้าที่อื่นๆ ทางทวารอื่นๆ เพราะว่าปฏิสนธิภวังค์จุติ เกิดและทำหน้าที่โดยไม่อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลย นี่ต้องทราบความต่างกันนะคะ ของคำว่าวิถีจิตกับจิตที่ไม่ใช่วิถี ถ้าจิตที่ไม่ใช่วิถีก็ไม่อาศัยทวารหกทวารนี้เลย แต่ว่าเกิดขึ้นรู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงมโนทวาราวัชนะจิตไม่ใช่ภวังคจิตแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ได้ทำกิจดำรงภพชาตินะคะ แต่ทำอาวัชนะกิจ รำพึงถึงอารมณ์ที่กระทบ
อารมณ์อะไรครับที่กระทบขณะนั้น
ขณะนี้ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนนั่นแหละอารมณ์นั้นแหละ <laughs> คิดเรื่องอะไรเหมือนกันไหมคะขณะนี้ ค่ะ ต่อไปจะทราบว่ามโนทวาราวัชนะจิตรู้อารมณ์ได้กว้างขวางเยอะแยะ รู้อารมณ์ได้ทุกอย่าง มโนทวาราวัชนะจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์ก็ได้ แต่ไม่ใช่โลกุตระจิต ทำกิจต่างกัน
วิถีจิตวิธีแรกครับอาจารย์ถ้าเป็นวิถีจิตวิธีแรก
ค่ะ วิถีจิตแรกนะคะ ทางห้าทางคือทางตาหูจมูกลิ้นกาย คือปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งประเภทรู้ได้ห้าอารมณ์
ครับ
มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งประเภทรู้ได้เฉพาะทางใจ เป็นวิถีจิตแรกทางใจ ส่วนปัญจทวาราวัชนะจิตเป็นวิถีจิตแรกทางปัญจทวาร แต่เกิดทีละทางนะคะ จักขุทวาราวัชนะก็คือวิถีจิตแรกทางตา โสตทวาราวัชนะก็คือวิถีจิตแรกทางหู แต่เรียกรวมเพราะเหตุว่าจิตนี้สามารถที่จะรู้อารมณ์ได้ห้าทวาร จึงเป็นปัญจทวาราวัชนะจิต เป็นกิริยาจิตทำอาวัชนะกิจ
วิถีจิตแรกหลังจากที่ปฏิสนธิจิตเกิดแล้วนะครับอารมณ์นั่นคืออะไรก็ได้จะเป็นปรมัตถ์ก็ได้บัญญัติก็ได้
มิได้ค่ะ อารมณ์ของปฏิสนธิจิตจะเป็นอารมณ์เดียวกับจิตใกล้จุติของชาติก่อน
ครับ
ชาติก่อนคุณวรศักดิ์อยู่ตรงไหนตอนที่จะสิ้นชีวิต
ไม่ทราบครับ <laughs> อยู่ตรงไหน
ไม่ทราบใช่ไหมคะ
ครับ
จะรู้ไหมคะ
ก็ได้
ที่ยังไม่รู้แหละ
ไม่ทราบ
แล้วก็อารมณ์อะไรก่อนจะจุติ ก็ไม่รู้อีกใช่ไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ปฏิสนธิจิตเกิดสืบต่อจากจุติจิต มีอารมณ์เดียวกับจิตใกล้จุติของชาติก่อน เหมือนกันเลย อารมณ์เดียวกันเลย
ครับ
เหมือนตราที่เราประทับลงไป ตรากับที่ประทับที่บนกระดาษกับตัวตราก็มีลักษณะเหมือนกัน ฉันใดนะคะ อารมณ์ของปฏิสนธิจิตก็เป็นอารมณ์เดียวกับจิตใกล้จุติจิตของชาติก่อน เมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นเป็นผลของกรรมหนึ่งที่ทำให้คนนี้ปฏิสนธิจิตด้วยจิตประเภทนี้ มีปัญญาเกิดร่วมด้วยหรือไม่มีปัญญาเกิดร่วมด้วย มีความรู้สึกอุเบกขาหรือโสมนัสเกิดร่วมด้วยก็แล้วแต่ ขณะนั้นก็ไม่ได้ปรากฏเพราะเหตุว่าไม่ได้อาศัยทวารหนึ่งทวารใด เพราะฉะนั้นจะไปรู้อารมณ์ที่ไม่ได้อาศัยทวารเป็นไปไม่ได้เลย แต่ก็มีกรรมทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดและดับ และภวังคจิตก็เกิดสืบต่อและดับ จนกว่าจะรู้อารมณ์ที่ไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์ ก็เป็นวิถีจิต
แล้วอารมณ์จุติจิตนี่คนละอารมณ์ครับ
คนละอารมณ์กับอะไรคะ
กับปฏิสนธิจิต
ภวังคจิต มีอารมณ์เดียวกับปฏิสนธิจิต จุติจิตก็มีอารมณ์เดียวกับภวังคจิต เพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิต ภวังคจิต จุติจิต มีอารมณ์เดียวกัน
เมื่อกี้อาจารย์กล่าวว่าปฏิสนธิจิตจะมีอารมณ์เดียวกับอารมณ์ของจิตก่อนที่
ใกล้จุติของชาติก่อนและเมื่อปฏิสนธิจิตดับแล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใกล้จุติ
ภวังคจิตก็เป็นจิตประเภทเดียวกับปฏิสนธิจิต มีอารมณ์เดียวกับปฏิสนธิจิต เป็นผลของกรรมเดียวกับปฏิสนธิจิต กรรมไม่ได้ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดขณะเดียวค่ะ ให้ผลแค่นี้พอเลยค่ะ ให้อยู่ต่อไปอีกนะคะ อยู่ต่อไปอีกทำไม เห็นอีกได้ยินอีกค่ะ ตามกรรมว่าเป็นผลของกุศลกรรม หรือว่าเป็นผลของอกุศลกรรม ที่เราอยู่ทุกวันนี้ค่ะ หลีกเลี่ยง ที่จะเป็นผลของกรรมไม่ได้เลย ทุกขณะที่เห็น ทุกขณะที่ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย เป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้วทั้งนั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ เมื่อกี้อาจารย์กล่าวว่า
ค่ะ
อารมณ์ของปฏิสนธิจิตกับอารมณ์ของภวังคจิตเนี่ยเป็นอารมณ์เดียวกับอารมณ์ของจิตก่อนที่จะ
ใกล้จุติ
จุดใกล้จุติ
ของชาติก่อนค่ะ
และเป็นอารมณ์เดียวกับจุติจิตด้วยหรือเปล่า
อารมณ์เดียวกัน ถูกต้องค่ะ
ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิตภวังคจิต
เดียวกันเลย อ๋อ
จุติจิต
ครับ
เป็นจิตชาติเดียวกัน เกิดจากกรรมเดียวกัน มีอารมณ์เดียวกัน
ครับ
เป็นผลของกรรมเดียวกัน
แล้ววิถีจิตทางมโนทวารหลังจากต่อจากภวังคุปเฉทะเนี่ยอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ก็ได้หรือเป็นบัญญัติก็ได้
แล้วแต่ค่ะหมายความว่าเวลานี้เราพูดถึงจิตสองประเภทนะคะ
ได้หมดเลย
จิตที่ไม่ใช่วิถีจิต หลังจากปฏิสนธิแล้วก็เป็นภวังค์ ยังไม่ถึงจุติ ขณะนั้นไม่ได้อาศัยทวารหนึ่งทวารใด แต่เวลาที่จะรู้อารมณ์อื่นที่ไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์ ต้องอาศัยทวาร เพราะฉะนั้นจึงเป็นวิถีจิต เพราะเหตุว่าไม่ใช่ภวังคจิตอีกต่อไป
อารมณ์อะไรก็ได้ทุกอย่างไม่เว้น
อารมณ์อะไรก็ได้ถ้าเป็นทางตาอารมณ์อะไรก็ได้หรือเปล่าคะ
รูปารมณ์
ไม่ได้ต้องเฉพาะรูปารมณ์
ครับ
ถ้าเป็นอารมณ์ทางหู อารมณ์อะไรก็ได้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
ถ้าอาศัยโสตประสาทะจะรู้อารมณ์อะไรก็ได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องเป็นเสียง
ก็
ค่ะ
ใช่
ถ้าอาศัยจมูกจะรู้อารมณ์อะไรก็ได้หรือเปล่าคะ ไม่ได้ต้องรู้กลิ่น เนี่ยค่ะ เป็นรูปพิเศษเฉพาะที่จะกระทบได้แต่ละทาง
แต่ถ้าเป็นมโนทวาราวัชนะจิต
ไม่ได้อาศัยห้าทวารเลย
หลังจากที่จิต
ค่ะ สิ่งที่สะสมมา เวลาเราเกิดคิดนึกอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย
จะเป็นรูปารมณ์ได้ไหมครับ
ได้ทุกอย่างแต่ต้องรู้ว่าต่อจากจักขุทวารถ้าเป็นรูปารมณ์
ได้ทุกอย่าง
ถ้าเป็นเสียงก็ได้แต่ต้องต่อจากโสตทวารนี่เป็นเรื่องภายหลังนะคะเรื่องแรกก็คือต้องทราบเรื่องชาติของจิต และก็ต้องทราบ จิตที่เป็นวิถีกับจิตที่ไม่ใช่วิถี
แม้กระทั่งวิถีจิตแรกที่เกิดในชาตินี้อารมณ์จะเป็นรูปารมณ์เป็นเสียงเป็นกลิ่น
คุณวรศักดิ์คะ
ได้หมด
นานละแล้วก็จะกลับไปรู้วาระแรกเป็นอารมณ์อะไร
จำไม่ได้นึกไม่ออกครับ
ค่ะ แต่ให้ทราบว่ามโนทวารเนี่ยนะคะเป็นวาระแรกแล้วก็โลภะมูลจิต
ครับ
ความติดข้องเพราะเวลานี้เราก็ติดข้องใครไม่ติดข้องในภพในภาวะในความเป็นมีบุคคลเดียวคือพระอรหันต์ พระโสดาบันก็ยังมีความติดข้องในความมีความเป็น ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ
ครับ
เมื่อเป็นพระอนาคามีไม่มีความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ยังมีความติดข้องในภาวะในภพในความมีความเป็น จนกว่าจะถึงอรหัตมรรคจึงจะดับได้
ครับผมขอกลับมาที่เป็นภวังค์อีกครั้งนะขณะที่ นอนหลับหลับสนิทด้วยขณะนั้นเป็นภวังคจิตใช่ไหมครับซึ่งแตกต่างจากขณะที่สลบเพราะว่าเคยเคยได้ยินอาจารย์กล่าวในเทปว่าขณะสลบเนี่ยมัน มาถึงวิถีจิตแต่ว่าไม่ครบเจ็ด
เราจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ทราบว่าขณะใดที่ไม่รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดทั้งสิ้นทั้งหกทางเป็นภวังค์แต่ถ้ารู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดไม่ใช่ภวังค์
งั้นแสดงว่าขณะสลบนี่ก็ยังสามารถรู้อารมณ์ทางใจอยู่
ค่ะรู้อารมณ์ทางไหนหรือเปล่า ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ภวังค์
ครับแล้วขณะที่นอนหลับสนิทเนี่ยอาจารย์บอกว่าขณะที่เป็นภวังคจิต จะไม่เป็นปัจจัยให้เกิดรูปใดๆ
กำลังหลับสนิทเนี่ยลุกไปทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ครับแต่ว่าขณะที่พลิกตัวไปมาแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ขณะนั้นหลับสนิทหรือเปล่า เป็นภวังคจิตหรือเปล่า
แสดงว่าขณะนั้น ไม่ใช่ภวังคจิตแล้ว
ค่ะถูกต้องค่ะ
เป็นวิถีจิตทาง
ทีนี้ย้อนไปถึงคำถามด้วยว่าภวังคจิตขณะใกล้จะตายเนี่ย ควรจะต้องเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่า
ภวังค์ไม่เปลี่ยนค่ะ ดำรงภพชาติความเป็นบุคคลนั้นตลอดชาติหนึ่งชาติหนึ่งเปลี่ยนไม่ได้
เพราะว่าเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ถ้าแบบคนที่เกิดมาไม่ฉลาดแล้วมันก็ต้องไม่ฉลาดไปเรื่อยๆ
ชาติหน้าฉลาดขึ้นมีปัญญาเจตสิกเกิดพร้อมกับปฏิสนธิจิตได้แต่ชาตินี้ที่เกิดมาไม่มีปัญญาเจตสิกเกิดร่วมด้วยนะคะแต่ก็สะสมสำหรับชาติหน้าที่ปัญญาเจตสิกจะเกิดกับปฏิสนธิจิตได้
ในระหว่างช่วงจากปฏิสนธินี้ถึงจุติเนี่ยภวังคจิตยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะไม่ต้องห่วงว่าอะไรจะหายไปนะคะ ถ้ามีความเข้าใจในขณะที่กำลังฟังนะคะ ดับไปก็สะสมสืบต่อค่ะทั้งในชาตินี้และในชาติต่อไปด้วย ทุกอย่างไม่ได้สูญหายดับไปแล้วแต่สะสมอยู่ โดยความเป็นปัจจัย เพราะว่านามธรรมไม่มีรูปร่าง แม้แต่ขณะนี้ซึ่งยังไม่ดับก็ไม่มีรูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นเจตนา ไม่ว่าจะเป็นศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นหิริโอตตัปปะ ก็ไม่มีรูปร่างเลย เมื่อเกิดแล้วดับจริงนะคะ แต่ว่าสะสมสืบต่อโดยอนันตระปัจจัย และก็ถ้าเป็น วาระอื่นก็จะเป็นปัจจัยอื่นด้วย เรื่องของจิตนี่เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ละเอียดมาก ผู้ที่จะทรงแสดงคือผู้ที่ตรัสรู้โดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นกว่าเราจะเข้าใจถึงแม้แต่ปฏิสนธิจิต ภวังคจิต หรือว่ามโนทวาราวัชนะจิตนี่นะคะ ก็จะต้องอาศัยที่ทรงแสดง เพราะฉะนั้นให้ทราบว่า ภวังคจิตในชาติหนึ่งเป็นจิตประเภทใดก็เป็นจิตประเภทนั้น เกิดเป็นไก่เนี่ยค่ะ
ตุกะ
เป็นผลของกรรมอะไรคะ
เหตุกะอกุศลวิบาก
ค่ะ เป็นผลของอกุศลกรรมนะคะ ปฏิสนธิจิตเป็นกุศลวิบากได้ไหมคะ ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอกุศลวิบากเกิด อะไรตายคะ ไก่ตัวนั้นตายหรือนกตายแทน เกิดมาด้วยจิตอะไร จุติจิตก็คือจิตประเภทนั้นแหละ ขณะสุดท้ายเท่านั้นเอง ที่แสดงให้เห็นว่าสิ้นสุดความเป็นบุคคลนั้น พ้นสภาพความเป็นบุคคลนั้น
คือ คือพบ
เมื่อจิตนั้นดับ
เอง
จิตทุกขณะเกิดดับสืบต่อค่ะ สะสม ขณะที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างนี่ก็คือการสะสมสืบต่อค่ะ
เป็นวาระสุดท้าย
ที่จะทำให้วิบากข้างหน้าเกิดขึ้น และกุศลจิตอกุศลจิตก็เกิดขึ้นมากน้อยตามการสะสม ม้ากันทกะ เกิดเป็นม้านะคะ พอจุติแล้วเกิดเป็นเทวดา เพราะกุศลกรรม ทำให้ปฏิสนธิเป็นเทพ แต่ตอนที่เกิดเป็นม้าเพราะอกุศลกรรม แต่ว่าในภพหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยค่ะ วิถี วาระแรกต้องเป็นทางมโนทวารนะคะ จะเป็นทวารอื่นยังไม่ได้เลย นี่แสดงถึงความรวดเร็วว่าก่อนที่จะมีอะไรกระทบ เพราะว่ากายประสาทะก็มีแล้ว ใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปฏิสนธิก็มีกลาปซึ่งเป็นกายประสาทะ แต่แม้กระนั้นก็ยังไม่ได้เกิดก่อน ต้องเป็นมโนทวารวิถีเกิดก่อนนะคะ โดยที่วิถีจิตแรกที่ไม่ควรจะลืมเลยนะคะ ก็คือมโนทวาราวัชนะจิต เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดถึงคำว่ามโน แล้วก็มโนทวาร แล้วก็มโนทวารวิถี แล้วก็มโนทวาราวัชนะ ให้ทราบความหมายต่างกัน ว่ามโนได้แก่จิตทุกดวง มโนทวารนะคะ ได้แก่จิตที่เป็นภวังค์ขณะสุดท้าย เพราะเป็นทวารที่จะให้จิตที่เป็นวิถี ที่คิดนึกทางใจเนี่ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมโนทวารกับมโนทวาราวัชนะไม่ใช่จิตเดียวกัน มโนทวารต้องเป็นภวังคจิตสุดท้าย คือภวังคุปเฉทะ ส่วนวิถีจิตแรกคือมโนทวาราวัชนะ และต่อจากนั้นค่อยพูดทีหลังนะคะ แต่ว่าพูดไปแล้วก็คือโลภะใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนจะได้ยินคำว่าชวนะชวนะบ่อยๆแต่คนใหม่ชวนะอะไรเขียนยังไงนะคะ กล่าวแล้วว่าเราเรียกชื่อจิตได้หลายอย่างคือเรียกโดยชาติก็ได้นะคะหรือว่าโดยกิจการงานก็ได้แต่ถ้ากล่าวถึงปฏิสนธิหมายความว่าเราพูดถึงจิตโดยกิจว่าจิตนี้จะเป็นชาติวิบากแต่ว่าทำกิจปฏิสนธิไม่ได้ทำกิจเห็นนะคะและเวลาที่ปฏิสนธิจิตดับไปนะคะจิตที่เกิดสืบต่อก็เป็นชาติวิบากแต่ทำภวังคกิจ นี่ก็คือความต่างกันและพอถึงมโนทวาราวัชนะนะคะก็เป็นมโนคือเป็นจิตแต่ไม่ใช่วิบากอีกต่อไปเพราะเหตุว่าไม่ใช่ภวังค์นะคะเป็นกิริยาจิต ก็มีการกล่าวถึงชาติด้วยแล้วก็กิจด้วยพอพูดถึงกุศลอกุศลซึ่งเกิดต่อแล้วก็มีบางคนก็บอกว่าชวนะชวนะนะคะ ก็ให้ทราบว่าชวนะก็คือจิตซึ่งเกิดดับสืบต่อรู้อารมณ์นั่นแหละนะคะซ้ำถึงเจ็ดขณะ คือถ้าเป็นโลภะนะคะก็โลภะเจ็ดขณะซึ่งขณะนี้นะคะจักขุวิญญาณที่เห็นหนึ่งขณะเองแต่ว่าพอถึงชวนะเป็นกุศลหรืออกุศลซึ่งเกิดดับสืบต่อเจ็ดขณะทำชวนะกิจคือแล่นไปในอารมณ์นั้นโดยเป็นสภาพนั้นที่พอใจในอารมณ์นั้นไม่ต้องทำกิจอื่น แต่อันนี้ยังจะไม่กล่าวถึงนะคะเพียงแต่ว่าถ้าได้ยินแว่วๆมาบ่อยๆคำว่าชวนะก็ให้เข้าใจว่าหมายความถึงกุศลจิตและอกุศลจิตสำหรับผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ แต่สำหรับผู้ที่เป็นพระอรหันต์แล้วจะเป็นกุศลจิตและอกุศลจิตไม่ได้ต้องเป็นกิริยาจิต พอพูดถึงกุศลจิตอกุศลจิตและกิริยาจิตของพระอรหันต์ก็คือทำชวนะกิจ หรือได้ยินคำว่าชวนะก็คิดถึงกุศลจิตอกุศลจิตและกิริยาจิตนั่นเอง แต่ค่อยๆไปนะคะจะได้ ไม่ลืมและไม่ต้องไปท่องค่ะ
ปฏิสนธิจิตนี่คิดตั้งแต่ว่าปฏิสนธิในครรภ์ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าตอนคลอดออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะคือไม่มีการนับถ้าเป็นเทพก็ไม่ต้องอยู่ในครรภ์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยตรงจะอยู่ภพไหนยังไงก็ตามให้ทราบว่าหลังจากปฏิสนธิและภวังค์แล้วเนี่ยนะคะวิถีจิตแรกต้องเป็นทางมโนทวารโดยมโนทวาราวัชนะเกิดก่อนและต่อจากนั้นก็เป็นโลภะใช้คำว่าชวนะก็ได้คือเกิดซ้ำกันเจ็ดขณะ การศึกษาธรรมะนี่ต้องทราบนะคะว่าเป็นเรื่องเบาสบาย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องหนักใจเรื่องจำนวนหรือเรื่องอะไรเลยนะคะค่อยๆเข้าใจขึ้นแล้วก็จะรู้ว่าสภาพธรรมะตามความเป็นจริง แม้ว่าจะทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกมากเลยค่ะแต่ปัญญาของเราสามารถที่จะรู้จริงได้แค่ไหน นี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะมิฉะนั้นแล้วเราก็จะพยายามไปรู้ปัญญาของท่านพระสารีบุตรหรือว่าท่านพระอรหันต์ที่เป็นพระอริยบุคคลที่แสดงไว้ในครั้งนั้นซึ่งรวมอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะก็ต้องทราบจริงๆว่าเราจะเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพื่อเป็นหนทางที่จะทำให้รู้แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นธรรมะคือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล สำหรับสภาพธรรมะที่มีจริงที่เป็นปรมัตถธรรมเนี่ยนะคะมีสี่ เท่านั้นนะคะคือจิตเจตสิกรูปนิพพาน แต่ทรงแสดงโดยนัยยะนานาประการหลากหลายเพื่อให้เราสามารถค่อยๆเข้าใจขึ้นในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ ซึ่งขณะนี้ก็มีทั้งจิตนะคะแล้วก็มีเจตสิกแล้วก็มีรูป นิพพานมีไหมคะ ค่ะเพราะว่าขณะนี้นะคะเป็นสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นปรากฏเราจึงสามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ว่าจะพูดถึงจิตประเภทใดหรือว่าเจตสิกประเภทใดรูปก็เป็นสิ่งที่มีในขณะนี้นะคะ สำหรับจิตเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าเพิ่งมีในวันนี้หรือชาตินี้แต่ว่ามีก่อนมาแล้วนานแสนนาน จนกระทั่งการเกิดดับสืบต่อของจิตแต่ละขณะเนี่ยค่ะ ปรุงแต่งทำให้เกิดจิตในขณะนี้แต่ละขณะซึ่งต่างกันไป แม้ในคนหนึ่งเนี่ยนะคะจิตเมื่อวานจิตวันนี้จิตต่อไปข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย